เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีโดยศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี จัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุม1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยในส่วนของจังหวัดจันทบุรีมีเด็กออทิสติกและเด็กพิการได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับทุนในปีนี้ทั้งสิ้น 102 ทุน โดยมีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบ โดยเริ่มจากการกล่าวรายงานและเบิกตัวผู้รับประทานทุนเข้ารับหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และลำดับต่อมาประธานในพิธีอ่านพระราชดำรัส สำหรับการมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มได้มอบทุนให้กับทั่วประเทศจำนวน 10,679 ทุน โดยความเป็นมาของมูลนิธิคุณพุ่มโดยพระอัจฉริยภาพจากการทรงงานพัฒนาสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตามรอยเบื้องพระยุคลบาทควบคู่ไปกับพระปรีชาสามารถและความเข้าใจในฐานะพระมารดาที่ดูแลเอาใจใส่และพัฒนาการเรียนรู้ของพระโอรสอย่างใกล้ชิดของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีผู้ประธานกำเนิดมูลนิธิคุณพุ่มทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้หรือบุคคลออทิสติกยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมอีกทั้งยังทรงห่วงใยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและยากไร้ในสังคม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนแรกเริ่มสำหรับจดทะเบียนก่อตั้งเป็นมูลนิธิคุณพุ่มเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2548 เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโดยทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิค่ะ